สหรัฐกำลังเพิ่มแสนยานุภาพทางทหาร เพื่อต่อต้านภัยคุกคามจากจีนที่เพิ่มมากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่ง ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นเบื้องหลังสำคัญระหว่างสองชาติ ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ได้ย้ายไปใต้น้ำแล้ว ไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ ความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐกำลังเพิ่มสูงขึ้น ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งกล่าวว่า ตอนนี้ภัยคุกคามทางทหารที่ใหญ่ที่สุดจากจีน จะไม่เกิดขึ้นบนบกหรือทางทะเลแต่อยู่ใต้น้ำ
中美之间啊，隔着一个浩瀚的太平洋。
จีนกับอเมริกาถูกแบ่งแยกด้วยมหาสมุทรแปซิฟิกอันกว้างใหญ่ ดังนั้นกองทัพจีนจึงคุกคามสหรัฐด้วยกองกำลังทางบกของตนไม่ได้
ในการให้สัมภาษณ์กับรายการ Focus Talk ของ NTD เฉิงกล่าวว่าปักกิ่งมีทางเลือกในการเปลี่ยนไปใช้กองทัพนาวิกโยธิน นั่นคือการรวบรวมกองเรือบรรทุกเครื่องบิน และตอบโต้สหรัฐทางทะเล แต่จีนยังสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินได้ไม่ดีนัก เทคโนโลยีนี้ยังคงตามหลังสหรัฐหลังจากพยายามตามให้ทันมาหลายทศวรรษแล้ว
对中共来讲，他已经
พรรคคอมมิวนิสต์จีนตระหนักดีว่ากองเรือบรรทุกเครื่องบินของตนสร้างความกดดันทางทหารต่อสหรัฐไม่ได้ ภายในระยะเวลาอันสั้น
เฉิงกล่าวว่าเรื่องนี้ทำให้ปักกิ่งเหลือทางเลือกเดียว คือเรือดำน้ำนิวเคลียร์ เรือดำน้ำนิวเคลียร์ของจีนอาจเป็นภัยคุกคามสำคัญต่อสหรัฐ นั่นเป็นเพราะพวกมันติดตั้งขีปนาวุธที่บินจากทวีปหนึ่งไปยังอีกทวีปหนึ่งได้ และขีปนาวุธเหล่านี้ติดหัวรบนิวเคลียร์ ที่มีกำลังมากกว่าระเบิดปรมาณูด้วยซ้ำ ปักกิ่งได้พัฒนาขีปนาวุธซึ่งเดินทางได้ไกลพอที่จะโจมตีสหรัฐ ดาวเทียมของอเมริกาสามารถติดตามกิจกรรมเหล่านี้ได้ง่ายหากขีปนาวุธเหล่านั้นถูกปล่อยจากบนบกขึ้นสู่อากาศ หรือในน้ำตื้น ดังนั้นสำหรับพรรคคอมมิวนิสต์จีนแล้ว เรือดำน้ำนิวเคลียร์เป็นทางเลือกที่จะโจมตีสหรัฐแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ในการที่จะทำเช่นนั้น ขั้นแรกพวกเขาต้องผ่านเกาะทั้งหลาย ซึ่งทอดยาวจากญี่ปุ่นไปยังมาเลเซียให้ได้เสียก่อน พวกเขาจึงจะไปถึงน้ำลึกมากพอที่จะซ่อนมันได้
就它在那样的深海区，非常安
พื้นที่ทะเลลึก
Deep sea areas like that are safe for China.
แบบนั้นปลอดภัย สำหรับเรือดำน้ำของจีน และยังง่ายสำหรับพวกเขาที่จะซ่อนมันอยู่ที่นั่น มันคงเป็นเรื่องยากสำหรับกองทัพสหรัฐที่จะหาพวกมันเจอ และถึงแม้ว่าสหรัฐจะหาเจอแต่ก็ยากที่จะโจมตีพวกมัน
และเมื่อมันมาถึงจุดนั้น
那么这就让美国。
สหรัฐอาจเผชิญการโจมตีด้วยนิวเคลียร์จากเรือดำน้ำของจีนได้ทุกเมื่อ สหรัฐอเมริกาถูกโจมตีและประสบกับการสูญเสียประชากรครั้งใหญ่ได้ตลอดเวลา ผลที่ตามมาเป็นหายนะ
แต่สำหรับตอนนี้มันไม่ง่ายที่เรือดำน้ำของจีนจะลอบผ่านเกาะทั้งหลายเหล่านั้นได้ เพราะพื้นที่เหล่านั้นถูกควบคุมโดยประเทศอื่นๆ แต่ปักกิ่งก็ได้เดินหน้าขึ้นเรื่อยๆ อย่างการเพิ่มกิจกรรมทางทหารมากขึ้นรอบๆไต้หวัน เกาะนี้ตั้งขวางเส้นทางน้ำซึ่งเป็นเส้นทางที่ง่ายที่สุดที่เรือดำน้ำของจีนจะเข้าเขตน้ำลึกได้ หน่วยข่าวกรองสหรัฐรายงานว่า ปักกิ่งกำลังเพิ่มจำนวนขีปนาวุธโดยเฉพาะขีปนาวุธที่ยิงถึงสหรัฐได้ จีนยังได้สร้างฐานใต้น้ำสำหรับเรือดำน้ำนิวเคลียร์ซึ่งอยู่ที่จุดใต้สุดของประเทศคือเมืองซันหยาแต่ดูเหมือนความทะเยอทะยานทางทหารของจีนจะอยู่ในการจับตาของสหรัฐในวันเดียวกันกับที่ประธานาธิบดีไบเดนโทรคุยกับสีจิ้นผิงผู้นำจีนเขาก็ได้ประกาศภารกิจทางทหารชุดใหม่ที่เพนทากอนภารกิจของกองกำลังนี้มีเป้าหมายเพื่อต่อต้านภัยคุกคามจากจีนโดยจะให้คำแนะนำเชิงนโยบายกับผู้นำด้านกลาโหมในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ผู้บัญชาการเขตอินโดแปซิฟิกของสหรัฐยังขอเพิ่มงบกว่า 600,000 ล้านบาทต่อรัฐสภาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางทหารของสหรัฐในการตอบโต้จีน